เตือนภัยคนที่ชอบซื้อหวยในเว็บนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวนี้คือปีนี้ฮอตมากนะฮะเว็บต่างๆเปิดขึ้นเหมือนดอกเห็ดเลย แล้วคนก็ชอบไปซื้อเพราะว่ามันสะดวก ซื้อแล้วจ่ายเยอะด้วยบาทละ 900 2 ตัวบาทละ 90 นะ จะซื้อได้ทุกเว็บมีหลายเว็บให้เลือก ปรากฏงวดล่าสุดนะฮะ935 คนใกล้ตัวเพื่อนผมโดน ถูกไป 200,000 กว่าบาท ดีใจแบบสุดตัวเลย นัดเพื่อนเลี้ยงชาบูเรียบร้อย ปรากฏว่าถอนไม่ได้ เบิกไม่ได้ มันบล็อกทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น password username อะไรต่างๆ คือเข้าไปติดต่ออะไรมันไม่ได้เลย ไปติดต่อแอดมินที่มันคุยกันในไลน์อ่ะ มันก็ตอบแบบนั้นไปนะ สุดท้ายมันบล็อกหมดเลย นี่คืออีกหนึ่งช่องทางของการหากินของคนพวกนี้นะครับ คนหนึ่งคนเนี่ยมันจะเปิดเว็บขึ้นมาเนี่ย30-40 เว็บเยอะมากภายใต้ชื่อต่างๆ มั่งคง มั่งคั่งร่ำรวยเฮงเฮงเฮงอะไรต่างๆ เยอะ และมันก็จะยิง ad ไปให้พวกเราเนี่ย สมัครเข้าไป เติมเงินไปซื้อกับมัน แนวคิดของคนพวกนี้ผมเคยได้ฟังมันพูดนะ มันพูดแบบใจดำมาก เหี้ยมมากก็คือ ยิงไปคนก็สมัครมาซื้อกับมันเยอะแยะมากมาย ถ้าเขาถูกหลักร้อยหลักหมื่น หลักพัน จ่ายบ้าง เพื่อเลี้ยงไข้ไว้ เลี้ยงคนพวกนี้ไว้ แต่ถ้าถูกเยอะเมื่อไหร่หลักหลายหลายแสนหลักล้าน ท่านอย่าหวังนะครับ มันบล็อกทันที ดีดท่านออกทันทีและท่านทำอะไรไม่ได้ คือซื้อกับเว็บเนี่ยมันผิดอยู่แล้วเพราะมันเป็นใต้ดินที่ผิดกฎหมาย แต่การที่เราไปซื้อใต้ดินน่ะ คือการไปซื้อกับคนมันยังดีกว่านิดนึงอ่ะ คือคนเนี่ยเรามันชักดาบเมื่อไหร่มันชิ่งเมื่อไหร่ เรายังตามบ้านมันเจอ ยังเอาขี้ไปปาบ้านมันได้ แต่ซื้อกับเว็บพอท่านถูกเมื่อไหร่ แล้วมันคิดจะชิ่ง คิดจะบล็อกมันแค่สะกิดปลายนิ้วทีเดียว ท่านทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเป็นพิเศษเลย อย่าเสียค่าโง่ให้มันฟรีๆเพราะนอกจากเงินที่เราซื้อกับมันแล้ว พอเราถูกขึ้นมาเงินที่ถูกเราก็ไม่ได้ เท่ากับเราเสียสองเด้ง เจ็บใจสองครั้ง